สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ มาแล้วอีกผู้หนึ่ง วันนะตั้งกล้องแล้ว เอาแต่ทางเขาเลยบัดนี้ครับ สุดยอดเลยพี่น้องครับ นั่นนะ ตามมาติดๆครับ ชันโอครับ รถแห่ ลำเพลินเต้ยเสด็จ หน่วยหนึ่งนะครับ แล้วก็เฮ็ด YouTube คือกัน พูนนะครับขับรถไปไทยตามติดชีวิต อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไปนะครับ มือ ตาเศร้าครับพี่น้องครับ ห่วย <laughs> มานะ มาแล้วบัดนี้ โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม โอ้ มาแล้วครับ นั่นแล้ว เบิดมือบัดนี้ครับ นี่แหละพี่น้องครับกิจวัตรประจำวัน ของผู้สร้างคลิปวิดีโอ แต่ละมือแต่ละเว้นเนาะครับเนาะ หลายๆช่องครับ มาถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปทางหลังบ้านเฮาบัดนี้ จักหน่อยก็ไปสิแม่นไอ้การใช้เด้ครับนี่ ไกลแล้ว อีกบ่โดน เอาอัปเดตหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้ยลืมเลยบัด ลืมมาอัปเดตหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับผมสำหรับผู้ใดที่ติดตามฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นะครับทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL นะ เนี่ยฉาบแล้วนะครับผม ฉาบปูนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นั่นนะ เดินระบบไฟทอสายฟืนสายไฟแล้ว จะหน่อยก็มาครับสั่ง เนี่ยครับ ทั้งเทิงอันโอ้เฮ็ดเป็นดาดฟ้าขึ้นไปนั่งชมวิวถ่ายคลิปวิดีโอคือสีงามครับพี่น้อง นะ คักแน่ สุดยอด สวัสดมาพีบัดนี้พี่น้อง สวัสดมาพี มันห้าสิไปสวัสดพออาจารย์โอได้บัด
มันมันเศร้ากันเลยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาจอบกันมาพอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ โอ้
ออกมากัน
มานั่งซ่อมเลย
มันก็ย่างน้ำก้นกันแล้วบัดนี้
สวัสดีครับพ่อเอกครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นอัยู่จอบเบิ่งเล่าอั่นถ่ายคลิปแต่ทางเขามาพูดผมจอบเนาะ
บ
โอ้
ครับ
เอ้ยเราต้องเริ่มมองไหนมีไอ้ไทยมาไทยต่อพี่น้องในเบื้องนี้มันมีแนวอัปเดตเด้
แม่นครับ ว่าหันนี่เราพาไปพี่น้องไปเบิ่งพุ่นได้โรงขยะใหม่พุ่นเด้ว่าหั่นเห็นบ่ครับ
แม่นเพราะว่ามันก่อนเนี่ยนี้มันมีการแก้ไขเด้
สามเทื่อแล้วอาจารย์
แม่น
สามเทื่อแล้ว
ก็เลยพาพาไปเบิ่งว่ามันมันแล้วแล้ว
แก้ไขอยู่นี่เทื่อนึงแล้วก็ออกไปแก้อีกข้างนอกมันใหญ่โพด
ตอนแล้วตอนที่แต่ก็เปลี่ยนช่วงเด้ตอนแรกเป็นจั่ว
แม่นบัดนี้เป็นโมเดิร์น
บอกว่าวันนี้เป็นตีเลยจั่วแล้วก็ตีก่อน
เอาเลยติ
เออ
โอ้
เอาคนละอันคนละ คนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง
ถ้าหัวหน้าใหญ่เลาอยู่บ่ทันได้มาอยู่
วันนี้เป็นมือ จังน้อยนี่ล่ะเดี๋ยวก็
อีกจักประมาณ ชั่วโมง
ใครดิ
หัวหน้ากาญชัยวิไลศิลป์
อาจารย์ อาจารย์นี่
แล้วของงานแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
อ๋อแปดโมง
เท่าใดแล้วนี่
ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าๆอืม
ใกล้แล้วครับ โอ้ยก็เจ็ดโมงกว่า
อีกชั่วโมงหนึ่ง
เมื่อคืนนั่นเด็กกว่าไหนคือว่าบนต่อยากเกือบแปดสอดแจ่มคือว่าซั่น
เมื่อคืน พี่เข็มอยู่ดึกปานใดบุครับแต่ว่าผม ผมกลับไปนอนก่อนบ่ไหว
อืม
สู้เลาบ่ได้ดอก
เอาตีใดนอประมาณตีสามบอก
ที่สามนั่นแหละว่าประมาณนั่นแหละที่
ประมาณตีสามนี่ล่ะเพราะว่า หนูมาเข้าห้องน้ำหนูได้ยินเสียงเอาป้าบ่ทันได้พากันเศร้าอยู่
โอ้ยเกี่ยวเด้เกี่ยวผลงานเด้
ประมาณตีสาม
เปิดฤดูกาลแล้วเด้
ผมบ่รู้เรื่องเลยผมมานอนก่อนมันบ่ไหวมันดึกโพดมันสิตื่นสาย
อืม เอาก็พ่อสำหรับมื้อนี้
ครับผม
มื้ออื่นเอาไม่เนาะ
แล้วยาน แล้วยานบอดไปปลุกเราอีกคือเมื่อวาน
ตั้งนาฬิกาปลุก
วัดไปพุกดิ
ไว้
เมื่อวานบอดไปโยกหัวรถเล่าเหมือนเมื่อวาน
อีหลีเด้อ
ครับ
วัดไปอยู่
เราตื่นตะวันมูนะ
พอดีผม ผมตื่นอยู่แต่ว่าผมกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำอยู่ในรถนั่นล่ะ
อ๋อ
ก็แก๊กก็แก๊กอยู่หั่นบ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดมาเปิดบัดอาบน้ำแล้วแล้วเปิดเบิ่งพุ่นส่องผ้าม่านมึงเห็นแต่เราอยู่ในโดมพุ่นน่ะ
โอ
ถือ้ไลฟ์สดย่างอยู่ในโดมพุ่นน่ะ
ยางแล้ววะต่อ
เมื่อวานนี่แพ้เราเบิดซุคนอยู่เราตื่นแต่ก่อนหมู่ เราบ่ได้นอนใช่ไหม
เนี่ยมาหอดแล้วไปเลยนอนเนาะ
เราบ่ทันได้
เรา
มาหอด
นอนอยู่
ไม่ได้นอนเออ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 
แล้วยางเลยเมื่อวาน
สุดยอดอยู่เราก็ได้
อืม ครับ
ว่ามันแปดสามสี่โมงแรงมันสิ
อันนี้คลิปแรกมันบ่ครับนี่
คลิปแรกครับคลิปแรกคนละมาหอด้
โอ
ว้าชนะคลิปสองแล้วนะ
คนละมาหอด อันนี้คลิปสองดิโอ้ว่าอยู่ลงว่างไปแล้วเว้ยเออมาถ่าเนี่ยเว้ย เดี๋ยวผมส่งแม่วันกันแม่วันเฮ็ด
<laughs> ครับผม
นอนอยู่นี่เจ้าอยากได้คือเราเจ้าก็ต้องมานอนอยู่นี่
ยังกิน
<laughs>
บอกผมต้องตื่นแต่เช้ากว่า
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เอา เข้ามาบัดนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามเช้าจักหน่อยก็สิหลั่งมาดอก ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาพอปานใดดอกครับผมพี่น้องครับมันยังเช้าอยู่ เจ็ดโมง เนาะ
ให้กินกาแฟขนมนะจ้า
พวกเรา เนี่ย อันดับแรกเรากลับมานี่ก่อนเลยนะครับผม กาแฟสะเดิดเนาะพี่น้องครับ ยามเช้าๆมาเด้อครับอาจารย์ ครับผม
ปั้นเอาอันยอดดีมันปั้นที่ไหน
เนี่ย แล้วครับ
ปั้นเอามันไม่ค่อยละเอียด
เอาติ นี่ครับ แม่บ้านเรา ดีดีเด้
ก็ได้กลับมากินเลย
เอาบ่
ส่งไว้ก่อนส่งไว้ก่อน โอ้ปั้นเอาจั่งค่อยละเอียดบ่ครับเอาน้ำร้อนใส่จั่งซี้บ่
แม่นค่ะ
เนี่ย
อ๋อมันจะเป็นเครื่องปั่นข้างนอกอีกเลย
ครับ
แม่นปั้นเอาเออ
สะเดิด
จังบ่ได้คน
ไม่ดีเลยลง ปั่นไปปั่นแล้วดิ
โอ้นั่นได้ปั้นแล้วเด้อนั่น
แม่นมันก็ปั้นนี่
อ๋อเออรายการรายการว่ะ
แล้วก็เทใส่แก้วเอาบ่ใส่แก้วบ่
นี่ ซิมเบิ่งน้ำจังไงเนี่ย ซิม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 
น่ะ
บ่ได้กินจักเทื่อเอาบ่ซื่อจ้ะ
กาแฟสะเดิดบ่
แหม่กินอยู่เทื่อนึง
ลองแล้วคุณจะติดใจ
บ่ กินอยู่เทื่อนึงมันดีดแห้งไหมเคยกินแต่สอง
สะเดิดเนาะ
ปีที่แล้วนี่นะ
อ่าพี่อดี
ป้าแล้วบ่กล้ากินอยู่เทื่อเลยคือมันแห้งไง
ขอบคุณครับ ฟังแต่ว่ากาแฟสะเดิดนี่เนาะพุ่นน่ะ
สะเดือดแห้งอีหลีพี่น้อง
เอาพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็ยังจำหน่ายอยู่คือเก่านั่นล่ะครับผม
สี่กล่องหนึ่งพันบาทแถมแก้วหนึ่งใบ
สี่กล่อง หนึ่งพัน บาทแถมแก้วหนึ่งใบนี่บ่ครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
ป้าคือดีแต่ว่า
บ่ล่ะกะเว้าไปหลายนี่
ฮะ ฮะ
นี่แก้วกับมีแบนคือกันนี่สะเดิด
โอ้ โอ้แก้วโอ้เอาแก้วอันนี้บ่แม่นอันนี้เด้อพี่น้องครับบ่แม่นคนละอันโอ้ยเนาะ
แก้วกับแก้วสะเดิดคือกันเด้อแก้วพร้อมจานนี่เด้นี่เด้นี่เด้
แก้ว แก้วกับมีแบนกันมั้งครับ เห็นปะแก้วมีแบนมั้
แม่น
แก้วมีกลมไหมปะ
มี
โอ้
นี่อันนี้มันก็กลมอยู่แล้ว
โอเค
นี่ค่ะ
เนี่ยครับ เนี่ยพี่น้องครับ
อืมครับ
สิบห้าซองต่อกล่องหนึ่ง
ครับ
นี่
ตัวนี้จ้ะ สี่กล่องหนึ่งพันบาท
น่ะ
แถมแก้วหนึ่งใบ
สิบห้าซองต่อกล่องหนึ่ง
แมนจ้ะ
สี่กล่องหนึ่งพัน
พี่น้อง
แถมแก้วหนึ่งใบ
พี่น้องทักทายพี่น้องเดี๋ยวกินกาแฟ
แมนค่ะ
ครับผม
จักหน่อยกันบัดนี้
นั่น
ไปอัปเดตพี่น้องไปเบิ่ง
ได้มาแล้วพี่น้องครับ
อ่าสิแซ่บกันครับพี่น้องเสด็จน้ำกันครับนี่มาแล้วของผมก็ได้แล้วครับ
ชืบ เดือดเสด็จกับอาจารย์โอ ยามเช้าๆนะครับผมเนี่ย
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วเอาสิลองเบิ่งกันมันสิเสด็จดี้บ่หลังจากบ่ได้
โอ
เอาขนมผิดแล้วค่ะ
กิน
ครับผมพูดนะ
ครับ
เบิดเพิ่นก็เติมเด้นั่นน่ะ นั่นน่ะโอ
อื้ม
ย
ขนมกับนี่
เสด็จน้ำกันครับเสด็จน้ำกัน
บ่ให้มาทายจังไดพี่น้องเบิ่งแน่เนาะอาจารย์เนาะบ่ทักทายอยู่เด้เนาะ
อืม
ทายไปเนี่ยโอ้ยมีฮอดกาแฟกิน เอาบาดนี้
โอเคฝากพี่น้องครับคลิปนี้อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกการรับชมทุกการติดตามครับสวัสดีครับ
นะ นะ สวัสดีครับ นำไปตัวเฮาลงบ่อาจารย์มานี่
มันห่อนมันห่อนอยู่
ยังหอนอยู่ยังหอนอยู่
ต้องไปไทยเอ๊ะ
เอาเอาจักหน่อยครับไปทายก่อนก็ได้ยังมากิน
ไปทำกันว่าพ่อได้บอกน้ำกัน
เอาเอาอาจารย์ย่างก่อนผม
โอ้ว่าท่านได้ครบดี
เลาะมาเหรอ ผมเลาะมาเบิดซุ่มหม่องละถาหมู่ได้บัดนี้
โอเคโอ้ได้เบิดทุกจะคลิปแล้วนี่
<laughs> ก็ได้ผมก็ถ่ายเก็บไว้เก็บไว้
โอ
ครับแล้วก็ตัดลง
้จะมาลงเทียเดียว
ครับเอามาลงตัดลงเรื่อยๆ
นี่เลี้ยวอย่างเดียวเลย
มันลงบ่ทัน
เลี้ยวอย่างเดียวเลยทั้ง
อันมานั่งอยู่นี่บ่แม่นหยังได้เพีย
ลงบ่ทัน
มานั่งแต่ลงคลิปเลยแต่ช่วงนี้ลงได้คนบ่ค่อยหลายอะ
แม่นครับ
คนบ่ค่อยหลายอะสิไว้อยู่ กินกิน
รายการนะครับโอ้ยามมื้อเช้า
จะได้มีแห้ง
เอาจารย์จารย์ผมวางไว้ให้
ครับผมผมครับเดี๋ยวไปเอากินกินมันก็จะขึ้นมากินพอดีมันเย็นพอดีอันนี้มันห่อน
โอ้อ่า พี่น้องอาจารย์โอเราก็จะไป พอดีล่ะกลับขึ้นมาเพิ่นก็สิพอพอ
อันอันอันนี้โหลดไว้ก่อน อันนี้โหลดไว้
น่านเอาไปอาจารย์มันมันครับผม
ครับ
โอ้ไปต่อพี่น้องอาจารย์อาจารย์โอเราสิไปพุ่นล่ะ ดีทวีศักดิ์ก็สิไปนั่ง
อาจารย์โอว่ากินกาแฟฮอน
มันต้องอาศัยความขยันดิเห็นบ่
อาจารย์โอแล้วมากินกาแฟฮอนแล้วกินกาแฟเย็น
แม่นครับ
ครับถามเย็นก่อน
<laughs> เนี่ยแหละครับ เอาล่ะครับพี่น้องครับ ยามเช้าๆกาแฟอุ่นๆเนาะ บาดใหญ่ครับ นั่งถาไอ้การใช้เดี๋ยวเราก็มาครับผม เดี๋ยวพอกันอีกคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฮอตดีทวีศักดิ์ลาพี่น้องเพียงสมีก่อนนะครับ คลิปต่อไปพอกันไหมครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับสวัสดีครับ